สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เหลือแค่เสื้อผ้าติดตัว เจ้าของบ้านร่ำไห้ ฟ้าผ่าไหม้วอด 2 หลัง ทรัพย์สินเสียหายหมด วันที่ 18 พฤษภาคม 64 ร้อยตำรวจเอกชวนัย มารศรี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านในพื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านเสมาชุมชน 2 ตำบลโนนสูง หลังรับแจ้งจึงประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลโนนสูงน้ำคำ เทศบาลตำบลบ้านจันทร์ อบต.เสอเพลอ ทหารค่ายพัฒนา ป. 3013 รวมทั้งหมด 7 คัน และอาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน 2 ชั้น เสียหายทั้งหลัง เจ้าหน้าที่ช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงไม่ให้ลุกลาม แต่เนื่องจากมีลมพัดแรงเป็นระยะ ทำให้เพลิงลุกลามไปบ้านข้างเคียงอีกหลัง เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน 2 ชั้น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ พบบ้านเรือนเสียหายทั้งสองหลัง จากการสอบสวนนายทองรัตน์อายุ 52 ปีเจ้าของบ้านต้นเพลิงให้การว่า ก่อนเกิดเหตุตนได้ออกไปทำนาที่อำเภอหนองแสงกับภรรยาปิดบ้านไว้ ต่อมาเพื่อนบ้านโทรไปบอกว่าฟ้าผ่าลงกลางบ้าน ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้จึงรีบกลับมาดูบ้าน พบว่าถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง ภายในบ้านมีเงินสด 20,000 ที่ได้มาจากการขายข้าวเปลือก ทองรูปพรรณ 2 บาท รถไถนารถจักรยานยนต์ และรถสามล้อเครื่อง และทรัพย์สินภายในบ้านถูกไฟไหม้เสียหายหมด ด้านนางอาริสาอายุ 36 ปียืนร่ำไห้กล่าวว่า ก่อนเกิดเหตุตนได้นำกับข้าวไปส่งสามีที่ไปรับจ้างไถนา ซึ่งอยู่ห่างจากบ้าน 5-6 กิโลเมตร ต่อมามีฝนตกเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่า ฟ้าผ่าบ้านนายทองรัตน์ซึ่งอยู่ติดกัน ฟ้าผ่าบ้านนายทองรัตน์ซึ่งอยู่ติดกัน ทำให้ไฟลุกไหม้บ้านแล้วลามมาไหม้บ้านตนจนหมดทั้งหลัง ภายในบ้านมีรถอีแตนรถจักรยานยนต์ ทรัพย์สินเสียหายหมด เหลือแต่เสื้อผ้าที่สวมใส่ติดตัวเท่านั้น ส่วนนางตู้อายุ 64 ปีเพื่อนบ้านกล่าวว่า ก่อนเกิดเหตุตนนั่งอยู่หน้าบ้าน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุ มีฝนตกและลมพายุรุนแรง ฝนตกไม่นานตนก็เห็นแสงฟ้าผ่าลงบ้านต้นเพลิง 2 ครั้ง เสียงดังสนั่นไม่นานก็มีควันและไฟลุกไหม้ คาดว่าฟ้าผ่าลงมาทำให้ไฟฟ้าในบ้านลัดวงจร จนเกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมา ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชวนัย มารศรี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโนนสูง สันนิษฐานว่าเกิดฝนตกและฟ้าผ่าลงบ้านต้นเพลิง ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดเพลิงไหม้บ้านทั้งหลัง และลุกลามไปบ้านข้างเคียง ซึ่งจะได้ประสานไปยังตำรวจพิสูจน์หลักฐาน มาตรวจสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ